สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆแฟนเพจ Mirage ทุกท่านนะครับมาชมนะครับกับจอเทสลานะครับขนาด 10 นิ้วนะครับในรถ Honda Civic FC นะครับหน้าจอตรงรุ่นของ Honda เลยนะครับตัวนี้แล้วก็เจ้ากล้องรอบคัน 3D HD ครับเดี๋ยวเราไปชมในรถกันดีกว่าครับ สวัสดีครับผมอยู่ในรถ Honda Civic นะครับ Hatchback 5 ประตูนะครับคันนี้นะครับจริงๆมีหน้าจอจากโรงงานมาแล้วจะใส่เป็น interface Android ก็ได้แต่ว่าคันนี้นะครับใส่เป็นจอตรงรุ่นขนาด 10 นิ้วนะครับที่เป็นระบบ Android นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ จากหน้าจอได้เลยนะครับจอก็จะคล้ายๆกับตัว Camry 13 นิ้วแต่ว่าตัวคอนโซลของตัวรถคัน Honda Civic คันนี้มันเป็น 10 นิ้วนะครับเนื่องจากคอนโซลมีพื้นที่จำกัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าตาของเจ้าตัวจอตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือหน้าตาของตัวจอตรงรุ่นนะครับตัว Honda Civic FC นะครับหน้าจอเนี่ย10 นิ้วนะครับ10 นิ้วยาวแบบนี้นะครับระบบเป็น Android ทั้งหมดนะครับคันนี้ถูกติดตั้งระบบกล้องรอบคันด้วยนะครับก็คือสามารถใช้งานนะครับเจ้าตัวกล้องรอบคันได้เวลาขับรถบนถนนจริงเนี่ยก็จะเห็นสถานการณ์จริงแบบรอบรถเลยนะครับตัวกล้องรอบคันเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น 3D แบบ HD เลยนะครับการใช้งานก็คือเราก็แชร์ Hotspot เหมือนจอ Android ที่ ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยฮะก็มีแอปพลิเคชันหลากหลายเลยนะครับ กดเข้าแอปพลิเคชันไปนะครับก็จะมีแอปที่ผมลงไว้ให้นะครับตรงส่วนนี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้งานในส่วนของ Google Map ก็ได้นะครับตอนนี้ผมเปิดเพลงผ่าน USB นะครับตัว USB เนี่ยใช้ USB เดิมนะครับของ ที่มากับตัวรถได้เลยนะครับก็คืออยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถเสียบเข้า ระบบเดิมของตัวรถได้เลยนะครับคือว่าจอตัวนี้ไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับทุกอย่างเป็นปลั๊กเสียบทั้งหมด work มากๆเห็นไหมครับนี่กดที่ Music ก็คือเล่น Music คือเล่นเพลงของผมนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะเราสามารถที่ไปแอปพลิเคชันเพื่อที่จะไปใช้ Google Map หรือว่าดู YouTube ต่างๆการใช้งานออนไลน์ก็สามารถใช้งานควบคู่ไปได้นะครับรวมถึงไฮไลท์ก็คือเจ้าตัวกล้องรอบคันที่เป็น 3D HD นะครับเจ้าตัวนี้นะครับนะฮะเห็นไหมฮะก็เหมือนเรามาเล่นในหน้าจอได้เลยนะครับ work เลยนะครับผมไม่ต้องไปนั่งดูในมือถือไม่ต้องไป mirror link นะครับคือไม่ต้องไป mirror สะท้อนหน้าจอขึ้นไปนะครับเราสามารถ touch screen เล่นที่หน้าจอแบบนี้เราได้จอใหญ่แบบนี้ภาพคมชัดมากๆเลยนะครับ touch screen ลื่นไหลนี่ work เลยนะครับ นี่ multifunction ที่พวงมาลัยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เจ๋งมากๆ
อยากเรียนมากเลยค่ะ แต่ว่าบ้านหนูจน
นี่ work เลยเห็นไหมฮะใช้ได้หลากหลายเลยนะครับกด back ออกมาก็ได้นะครับไปใช้งานอย่างอื่นต่อเดี๋ยวเราจะไปขับบนถนนจริงกันดีกว่านะครับเพื่อดูเจ้าตัวกล้อง รอบคันนะครับตัว 3D นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ครับผมนี่เรากำลังจะออกถนนใหญ่กันแล้วนะครับ ไป test กันบนถนนจริงนะครับ กับเจ้าตัวกล้องรอบคันนะครับ ตัว 3D HD รุ่นใหม่นะครับ เจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ ตรงรุ่น Honda Civic FC นะครับ ระบบ Android นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ภาพกล้องคมชัดนะฮะ นี่ครับ work เลยครับ นี่ครับ คือตัวรถเนี่ยจะเป็นแบบจำลองนะครับ เป็นตัว 3D นะครับ ตัวรถนะครับ แต่ว่าตัวที่อยู่ที่รอบคันทั้งหมดนะครับ ภาพบนถนนหรือว่าอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ จะเป็น ภาพจริงๆนะครับ บนท้องถนนนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราตีไฟเลี้ยวนะครับ กล้องฝั่ง ขวาก็จะติดนี่คือไฟเลี้ยวขวานะครับก็จะเห็นรูปจำลองรูปรถแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นมุมมองด้านบนที่เรียกว่า Bird Eye View นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันก็จะง่ายเวลาเราจอดเทียบฟุตบาทนะครับ เพราะว่าเราก็จะมองเห็น เจ้าตัว กล้องแบบนี้นะครับ ไม่ฮะไม่เลี้ยวยูเทิร์นได้เลย นี่ครับ work เลยนะครับ นี่เรากำลังจะยูเทิร์นกันนะครับ อันนี้ระหว่างที่เราขับบนท้องถนนเนี่ย เจ้ากล้องทั้ง 4 ตัวก็จะทำหน้าที่บันทึกนะครับ ลง USB นะครับ ที่ผมเสียบไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ที่อยู่ใน USB นะครับ มา ให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าความคมชัดของเจ้ากล้องนะครับ ตัวนี้มันคมชัดขนาดไหนนะครับ เจ๋งมากๆเลยเห็นไหมฮะ มันคมชัดมากนะครับผมกดโฟกัสนิดหนึ่งโอเค เนี่ยครับพอเราไม่ได้ตีไฟเลี้ยวปั๊บมันก็จะตัดกลับมาเห็นไหมครับ มาในระบบเดิมของตัวเจ้า Android นั่นเองนะครับ ปึ๊บปั๊บนะครับตรงส่วนนี้ เราก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของอื่นๆ ระบบอื่นๆนะครับ เข้าไปได้ด้วยนะครับ สัมผัสเบาๆนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หน้าจอไหลลื่นมากๆ ความคมชัดนะครับ ต่างๆ แล้วก็รวมถึงแอปต่างๆ เนี่ย ลงให้คุณลูกค้าใช้งาน ครบเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอตีไฟเลี้ยวก็จะติดนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพนะครับบนท้องถนนจริงๆนะครับ เวลาจอดเทียบฟุตบาทเราก็ดูตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะ เราก็ยังเป็นที่จะต้องมาดูฝั่งนี้เองไม่ได้นะครับเราดูตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นรอบรถทั้งหมดเลยนะครับ เวลาถอยรถหรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นรอบรถทั้งหมดนะครับ work เลยเห็นไหมครับ รถจริงๆนะครับที่วิ่งอยู่ข้างๆรถเรานะครับแต่ว่าแค่ตัวรถเรามันเป็นรูปจำลอง 3D แค่นั้นเองนะครับ work มากๆนะครับกับกล้อง รอบคันแบบ 3D HD นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ02ครับ383 4555นะครับหรือว่าติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ LINE Official ของทาง Mirage นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับคงต้องลา พี่ๆแฟนเพจ Mirage ทุกท่านไปแล้วครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานเราครับแล้วเดี๋ยวมีเทคโนโลยีใหม่ๆเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ